หัวข้อที่สี่ การแบ่งครึ่งมุมที่กำหนดให้ โดยในหัวข้อนี้นะคะ อันดับแรกเลยเราก็จะต้องกำหนดมุมขึ้นมาหนึ่งมุมค่ะ จะตั้งชื่อว่ามุม เอ บี ซี นะคะ ถัดมานะคะ เราก็จะใช้วงเวียนค่ะ โดยจะนำปลายเข็มของวงเวียนนะคะ จิ้มไปที่จุด B ค่ะ แล้วก็กางระยะวงเวียนเนี่ยให้มีความกว้างพอประมาณนะคะ เพื่อสร้างเส้นโค้งนะคะ ให้ตัดกับรังสีทั้งสองเส้น แล้วเราก็จะได้จุดตัดมาสองจุดนะคะ จุดตัดนี้ให้ชื่อว่าจุดตัด D ค่ะ และจุดตัดนี้นะคะ ชื่อว่าจุดตัด E ค่ะ ถัดมานะคะ เราจะนำปลายเข็มของวงเวียนค่ะ มามาร์กไว้ที่จุด D นะคะ แล้วก็หมุนวงเวียนนะคะ ให้เกิดเส้นโค้ง ต่อไปนะคะ เราก็จะย้ายปลายเข็มจากจุด D เนี่ย มาที่จุด E นะคะ แล้วก็หมุนวงเวียนนะคะ ให้ตัดกับเส้นโค้งเส้นแรกนะคะ แล้วเราก็จะได้จุดตัดตรงนี้นะคะ ก็จะให้ชื่อว่าจุดตัด F ค่ะ อ่า แล้วเราก็จะลากรังสีนะคะ จากจุด B นะคะ ไปตัดกับจุดตัด F นั่นเองค่ะ ซึ่งรังสีตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเส้นรังสี บี เอฟ นะคะ ที่แบ่งครึ่งระหว่างมุม เอ บี ซี นั่นเองค่ะ เราก็จะได้มุมออกมาสองมุมนะคะ ก็คือมุม เอ บี เอฟ นะคะ มีขนาดเท่ากับมุม ซี บี เอฟ นั่นเองค่ะ